ครับ ครับ เดี๋ยวเราครับ ครับ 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 ครับก่อน ครับ ครับ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง นั่ง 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 ครับ ครับก่อนอีกข้างหนึ่ง นี่ นั่ง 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 นั่งลงนั่งครับ ดื้อแล้วดื้อไม่ให้กินดื้อไม่ให้กิน นั่ง มารวยมารวยดื้อไม่ให้กิน ยูโรครับ นั่ง นั่ง ครับก่อนครับ นั่งให้เรียบร้อยครับ ครับ ครับ เอาเลยกินมาครับก่อนนั่งลง นั่ง นั่ง ดื้อแล้วไม่ให้กินนะนั่งลง ครับ เร็ว นั่ง ครับป่าเนี่ยนั่งลง สวัสดีครับก่อน ครับ ทางนี้ อยู่เรานั่ง ยังไม่ได้หวัดดีเลยเอาใหม่ ครับ ทางนี้ สองมือเลยนะอ่ะ ครับ ข้างหนึ่ง ครับ อีกข้างหนึ่งไม่เอาเอาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ครับ ครับ นั่ง นั่ง นั่งลง ครับ อีกข้างหนึ่ง ไม่เอาอีกข้างหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับอีกข้างหนึ่ง สองมือ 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 เร็วสองมือก่อนครับ เร็วครับสองมือ ครับ ครับกระโดดปึ๊บ เอา ครับก่อน อ่ะ เอาครับครับก่อนครับ ครับ มารวยครับ ครับก่อนสวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่ง สองมือสองมือ สองมือ นะ ครับ ครับสองมือ สองมือกระโดด กระโดด